สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel นะครับ ซึ่งเก็บตกวันนี้เรายังอยู่กับควันหลงของศึกแดงเดือดที่ผ่านมานะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแดงเดือดที่เดือดอยู่ข้างเดียวจริงๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษเลยทีเดียวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้คาบ้านให้กับคู่รักคู่แค้นอย่างลิเวอร์พูลไปถึงศูนย์ประตูต่อห้านะครับคาบ้านที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดอะไรที่เป็นแผลที่เราเห็นมาหลายๆเกมแต่ด้วยความช่วยเหลือจากดาวิดเดเกอาหรือความไม่เฉียบขาดของคู่แข่งนะครับวันนี้ถูกฉีกกระชากออกมาให้เราได้เห็นอยู่ตรงหน้าอย่างหมดเปลือกเลยทีเดียวนะครับในขณะที่บรรดาคู่แข่งในกลุ่มลุ้นแชมป์ด้วยกันนะครับเขาสะดุดพลาดแต่เขาก็สามารถกลับมาได้ไวแต่ทีมของโอเลกุนนาร์โซชาทุกครั้งที่สะดุดพ่ายแพ้กับหาฝั่งไม่เจอนะครับซึ่งเป็นตั้งแต่ฤดูกาลแรกๆที่เขาเข้ามาคุมทีมนะครับซ้ำซากวนเวียนเม็ดเงินที่ลงทุนไปในฤดูกาลนี้อย่างมหาศาลไม่สามารถลดช่องว่างระหว่างทีมของเขากับคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลที่เสริมทัพแค่อิบราฮิมาโคนาเต้แค่คนเดียวนะครับหนำซ้ำยังดูเหมือนว่าช่องว่างนั้นยิ่งห่างไกลขึ้นไปอีกการเสียประตูเร็วตั้งแต่นาทีที่ห้าจากนาบีเกตาและเสียลูกสองในนาทีที่สิบสี่จากดิเอโก้โจตาหรือการเสียเพิ่มลูกสามลูกสี่จากโมซาล่านั้นนะครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงเกมรับอันย่ำแย่นะครับมีความผิดพลาดซ้ำซากโดยเฉพาะลุคชอกับแฮร์รี่แม็กควายครับที่ผิดพลาดไม่รู้จักแก้ไขโดยเฉพาะแท็กติกแบ็คหุบเข้าในนะครับเปิดช่องว่างอย่างมหาศาลทางริมเส้นซึ่งเราได้เห็นกันมาจนชินตาแล้วนะครับและก็ไม่เคยป้องกันได้ผลตั้งแต่ฤดูกาลก่อนๆนะครับจนถึงฤดูกาลนี้ก็ยังเป็นข้อผิดพลาดเหมือนเดิมนะครับโดยไม่ได้รับการแก้ไขใดๆแถมผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่ควรจะเป็นความหวังนะครับของทีมกับสติหลุดไปเตะเด็กอย่างเคอร์ติสโจนแบบเสียผู้ใหญ่เลยทีเดียวอีกทั้งแชมป์โลกอย่างปอป็อกบาผู้มากประสบการณ์นะครับในทีมชุดนี้ควรจะเป็นความหวังในการลงไปแก้เกมกลับทำให้ทุกอย่างแย่ลงแทนที่จะดีขึ้นเมื่อผลงานชิ้นโบแดงชิ้นแรกของเขานะครับคือการเสียบอลในกลางสนามทำให้ทีมเสียประตูที่ห้าต่อด้วยการสไลด์ขาคู่ใส่นาบีเกตารับใบแดงและกลับไปพักผ่อนอย่างรวดเร็วทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของโอเลกุนนาร์โซชาว่าไม่ดีพอที่จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จทั้งการคุมสภาพจิตใจของลูกทีมการคุมความกดดันของตัวเองหรือการคุมห้องแต่งตัวซึ่งล่าสุดเจสซี่ลินการ์ดก็ได้ออกมาทวิตเตอร์ในเชิงประชดประชันแล้วนะครับเป็นการส่งสัญญาณถึงความไม่สงบเรียบร้อยในห้องแต่งตัวโดยสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือการที่ตำนานกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันต้องมานั่งดูเกมนี้ด้วยความเจ็บปวดเต็มสองตานะครับต้องทนเห็นปีศาจแดงที่เขาเคยฟูมฟักเคยคุมทีมแล้วก็สร้างความยิ่งใหญ่มากลายเป็นบอลคนละชั้นให้ลิเวอร์พูลถล่มคาบ้านนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า เฟอร์กูสันย่อมเป็นคนที่รับความเจ็บปวดมากกว่าใครในขณะที่แฟนๆแมนยูนะครับทยอยกันออกจากสนามตั้งแต่เกมยังไม่จบมันเริ่มเป็นการแสดงออกทางภาษากายที่บ่งบอกว่าอารมณ์ของแฟนบอลได้เป็นอย่างดีนะครับว่าพวกเขาหมดความอดทนต่อชายที่ชื่อโอเล่กุนนาโซชาพวกเขามีความรู้สึกว่ามันได้เวลาแล้วที่ทีมรักของพวกเขาจะกลับสู่ความยิ่งใหญ่ในเมื่อขุมกำลังที่มีมันเพียงพอที่จะกลับไปสู่จุดนั้นติดอยู่ที่ตัวกุนซืออย่างโอเลกุนนาโซชาที่ไม่อาจทำให้พวกเขาไว้วางใจได้เลยนะครับไม่แน่ว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูชุดนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับหรือว่าโอเลกุนนาโซชาจะได้คุมทีมต่อจนจบฤดูกาลนะครับซึ่งตอนนี้กระแสโอเลเอารุนแรงมากนะครับบ่อนรับพนันถูกกฎหมายต่างประเทศก็จัดให้โอเลกุนนาโซชาเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับก็คิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับผมก็รู้สึกโอ้ตกใจมากเลยนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เราดูตั้งแต่เด็กๆที่ครองความยิ่งใหญ่นะครับเป็นหนึ่งในอังกฤษนะครับในยุคที่เราเติบโตมายุค เก้าสิบ นะครับจะกลายเป็นทีมที่เล่นในบ้านแล้วก็โดนคู่แข่งอย่างหงแดงลิเวอร์พูลถล่มไปแบบบอลคนละชั้นแบบที่ว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่ผ่อนเกมลิเวอร์พูลจะเอาอีกน่าจะมีประตูเพิ่มนะครับก็ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Fight.